น้อมรับความเจ็บปวดเรื่องราวดราม่านะครับเพื่อเป็นบทเรียนสอนให้ได้เรียนรู้สำหรับดีเจมะตูม เตชินท์ครับเรียกได้ว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็โดนมรสุมดราม่าถาโถมอย่างหนักเลยในเรื่องของคำพูดการถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆแล้วก็รวมถึงปาร์ตี้วันเกิดที่ทำให้มีการติดเชื้อโควิด -19 จนติดเทรนด์ Twitter ด้วยนะครับล่าสุดนะครับเจ้าตัวเปิดเผยว่าสำหรับตนเองเนี่ยมองดูจากเจตนาเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะโดนด่าทุกเรื่องแล้วก็ไม่มีใครที่จะไม่โดนด่าพยายามทำหน้าที่เต็มที่ที่สุดครับผิดแล้วก็พร้อมแก้ไขผิดแล้วก็ขอโทษแต่ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปถูกหรือผิดเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านี้คอยสอนคนนู้นคนนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วคนที่ควรสอนที่สุดก็คือตัวเราเองครับ วันนี้ตื่นมาบอกตัวเองว่าเราทำอะไรเรามีคุณค่ามีประโยชน์เพื่ออะไรเราออกมาทำความดีเพื่อสังคมแล้วหรือยังหลังจากเจอกับสถานการณ์โควิดมานะครับทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปในระดับหนึ่งเจอมาตลอดทั้งเรื่องที่บวกแล้วก็ลบผ่านมาได้หลายๆอย่างนะครับจนมาถึงตอนนี้เนี่ยสามารถประคับประคองใจตัวเองได้ ส่วนอาการป่วยของคุณยายครับติดเชื้อโควิดตอนนี้ก็ดีขึ้นมากหลังจากมีไข้บ้างคุณยายก็โทรมาทุกวันนะครับเข้าใจว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความกังวลมากกว่าเด็กปกติอยู่แล้วโรคนี้ผู้สูงอายุจะมีเกณฑ์ผู้เสียชีวิตเยอะนะครับคุณยายก็กำลังใจดีครับคาดว่าจะได้ออกเร็วๆนี้ยอมรับนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความกังวลแต่กลัวยายรู้และจะเครียดต้องมีความสุขนะครับมีพลังบวกให้ยายเรายิ่งไปเครียดโรคนี้สู้ได้ด้วยภูมิต้านทานที่มาจากสภาวะทางจิตใจแล้วก็อารมณ์เหมือนกันไม่เกิน1อาทิตย์ครับก็น่าจะได้ออกแล้วต้องตรวจดูเชื้ออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ